อุปกรณ์ที่ทาง Complete Care นำเข้ามาทำบริการเกี่ยวกับงานป้องกันนก ไม่ว่าจะเป็นตาข่าย เหล็กแหลม หรือเจลไล่นก เรามีคุณสมบัติและวิธีการติดตั้งที่แตกต่างกันค่ะ หนึ่ง ตาข่ายมีคุณสมบัติที่โดดเด่นที่ทนทานคงตัวได้ดีไม่เสียรูปง่าย ใช้ได้ในงานอุตสาหกรรมหนักได้ มีความทนทานมาก ทนต่อสารเคมี และทนความร้อนได้ตั้งแต่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยห้า องศาฟาเรนไฮต์จนไปถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ องศาฟาเรนไฮต์ อายุการใช้งานมากกว่า แปด ปีค่ะ ติดตั้งได้ทั้งอาคาร สำนักงาน โรงงาน รวมถึงหน่วยงานต่างๆ ทำให้นกไม่สามารถมาทำรังหรือเกาะหรือสร้างความรบกวนให้กับทางลูกค้าที่มาใช้บริการกับทาง Complete Care ได้ค่ะ สอง เหล็กแหลมฐานสแตนเลสเป็นอีกอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับการติดตั้งและป้องกันนกให้กับทางลูกค้าที่มีปัญหานกมาเกาะนกมารบกวนบริเวณ สามารถที่จะติดได้บนวัสดุต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกระเบื้องไม้หรือโลหะ สาม เจลไล่นกเป็นเจลใสมีความหนืดสูง มีลักษณะเป็นเส้นใยบางๆ สามารถใช้งานในพื้นที่ลาดเอียง และพื้นที่ที่มีอุณหภูมิสูงได้ รวมถึงการทนต่อสภาพแวดล้อมต่างๆได้ดี เรามักจะใช้ในการทาบนพื้นกระเบื้องหลังคาเป็นต้น